ก็วิธีการ set zero นะคะ กรณีที่ด้านบนขึ้นว่า CO2 zero request นะคะ กดที่ตัวเลขของ CO2 ได้เลย เราจะขึ้นว่า CO2 setup แบบนี้นะคะ จากนั้นกด order setup มาที่คำว่า zero นะคะ แล้วก็ กด gas type นะคะ เปลี่ยนเป็น room air แล้วก็กด CO2 zero พอกดเสร็จปุ๊บ ให้เรารอดู CO2 in zero แบบนี้ ถ้ามันขึ้นแล้วเราปิด แล้วก็ลองเป่าดู ให้ค่ามันอยู่ที่เกณฑ์ปกตินะคะ ซึ่งถ้าคนเราอะเป่าเนาะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าๆ30 นะคะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการ set zero อันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ